เฮียครับ
ฮะ
กลับมาจากทำงานทั้งเหนื่อยทั้งหิวทำอะไรให้กินหน่อยได้ไหมครับเลยเอาแบบด่วนที่สุดในชีวิต
กำลังยุ่งอยู่ อ๋อกินรถไฟรถด่วนเยอะแยะ
โอ้เฮียหิวจริงมากจัดได้ไหม
เอาไปตักข้าวรอเลยไป
จัดไป
อยากได้เร็วๆใช่ไหม อยากได้เร็วๆงั้นกินให้ได้นะ กินให้ได้นะ นี่เลย นี่ ด่วนสุด คิดไม่ออกก็บอกกะเพราไงจ๊ะ จะเอาด่วนแค่ไหนนี่เลยนี่อ้าวยังไม่ได้แกะซองลืม นี่เลยใส่มันเข้าไปเลยนี่มันอยากด่วนนักนี่ หิวมากใช่ไหม นี่ รวนเลยนี่เป็นไง นี่ ใส่น้ำเลยนิดนึงพออย่าเยอะใส่รสชาติเลย นี่ ไม่ตวงเลย เอาละนี่ใส่เลย นี่ เฮ้ยตักข้าวมาดิ
กำลังจะสุกแล้วข้าวไม่ทันแล้วข้าวไม่ทันแล้วเนี่ย
เนี่ยใส่สีนิดนึง เนี่ย
ตักไม่ทันเลย
จะตักข้าวยังช้ากว่าเสร็จแล้วกะเพรามาเร็วกับข้าวเสร็จแล้วหิวนักใช่ไหม เอามากิน คนกำลังยุ่งนี่ก็แหมมาถึงก็จะกินจะกินอย่างเดียว นี่เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวมีต่อมีต่อไหม
โอ้โหหอมฟุ้ง เคาะหน่อย จะหาว่าเป็นเชฟไงว่าไม่เคยเห็นเคาะกระทะ ก็ไม่รู้จะเคาะทำไม ป๊อปมาดิเสร็จแล้วนี่ไง ตักข้าวเสร็จยัง ฮะ ตักข้าวไม่เสร็จเลยนี่ก็กับข้าวเขาเสร็จแล้ว
กำลังจะบอกว่า
อ่ะ
ช่วยตักข้าวด้วยไวมากไม่ทัน
อ๋อ เดี๋ยวตักให้
โอ้ยเฮีย
งั้นชิมเลยนะ มันเร็วแล้วมันอร่อยเปล่าเอ้า เนี่ยเดี๋ยวตักให้ชิมเลย นี่ข้าวร้อนๆชิมเลย
ครับ
ระวังด้วยเดี๋ยวไก่มันจะแย่งกินแน่
โอ้ขออนุญาตชิมเลยครับ
โอ้โหข้าวร้อนๆเลย เดี๋ยวป๊อกก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
เนี่ย
เป็นไงรสชาติ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับ
ฮะ
สุดยอด
เอาอะไรมาแลกไม่ยอม
อร่อยมากครับ
ใช่เปล่าถ้าเกิดเอาพิตตี้มาแลกเอาไหม
ไม่ครับหิวครับไม่ครับไม่มีประโยชน์กับร่างกายครับ
อ๋อไม่เอานะ อ๋อไม่เป็นไร อร่อยจริงเปล่า
อร่อยจริงครับอร่อยมากครับ
ป้อนสักคำ
ครับ หืม
ป้อนหน่อย
โอ้
เอาช้อนนี่แหละไม่เป็นไร
เหรอได้เหรอฮะ
ได้
อืม
ถ้าอยากรู้เงินทำตัวเองทำมันอร่อยเปล่าวะ
ขออภัยนะครับเนี่ยครับ คำที่หนึ่งใช่ไหม มันร้อนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ขออนุญาตที่จะ
เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องใส่เนื้อสัตว์เลย
นะเคี้ยวง่ายๆที่จะขออนุญาตที่จะอีกคำอร่อย
เป็นว่า
โอเคครับ